ถ้าพูดถึงโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยหลายๆคนก็นึกถึงโน้ตบุ๊กขนาดใหญ่ๆ จอใหญ่ๆ สิบเจ็ด นิ้ว สิบแปด นิ้วใช่ไหมช่วงนี้เขาแข่งกันจอใหญ่กันนะครับ แต่ณวันนี้ครับมันมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับกับ MSI ครับที่เขาผลิตโน้ตบุ๊ก gaming ไซส์ สิบสี่ นิ้ว ฟังไม่ผิดครับ เพราะโดยปกติเนี่ยโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยมักจะเริ่มต้นกันที่จอ สิบห้าจุดหก นิ้ว สิบหก นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว สิบแปด นิ้ว แต่รอบนี้ไซส์ สิบสี่ นิ้วที่มาเป็นแบบ gaming จริงจังเลยนะครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันกับเจ้า MSI Cyborg 14 ตัวนี้ไปชมกันครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับแหมโยนโน้ตบุ๊กกันได้ง่ายขนาดนี้ เพราะผมก็ต้องบอกตรงนะครับว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ไซส์เล็กมากนะครับ พกพาสะดวกเรียกได้ว่าใครที่ชอบโน้ตบุ๊กแรงๆ แต่ว่าต้องการใส่กับกระเป๋าเบาๆ ตัวเล็กๆ ใบเล็กๆ เนี่ย อันนี้น่าจะถูกใจเลยเพราะว่าน้ำหนักของเครื่องตัวนี้ที่ผมถืออยู่นะครับ น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งจุดหก กิโลเท่านั้นนะครับ ความหนาของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ไม่ถึง สิบเก้า มิลก็เรียกได้ว่าบางกว่า สอง เซนเออถือว่าบางมากๆนะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของความแรงที่เขาใช้ตัว CPU เป็น Intel Core ไอ เซเว่น พร้อมกับการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ถามว่าโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้ว gaming จริงๆ มันมีในท้องตลาดไหม มันก็มีแหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีไซน์เป็นแบบเหมือน gaming จริงจังนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือ gaming ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่เขาย่อส่วนลงมา แต่ว่าความแรงต่างๆ เนี่ยเขายังคงใส่มาจัดเต็มนะครับ ซึ่งมันจะมียังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองไล่กันดูครับเริ่มแรกนะครับเรามาดูด้านหลังของจอกันนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยก็มากันแบบมาตรฐาน gaming มีโลโก้ MSI แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูพวกบริเวณขอบครับ เราเห็นว่ามันมีความโปร่งนะครับ ตัวนี้เขาใช้พลาสติกแบบโปร่งแสงสามารถมองทะลุเข้าไปในโครงสร้างได้นะครับ ด้านล่างโปร่ง ด้านบนขอบตรงนี้โปร่ง ขอบด้านข้างมองตรงนี้โปร่งมองเห็นสลักล็อกนะครับ ก็ดูเท่ดีนะครับ ใครที่แบบว่าชอบพวกแนวมองเห็น engine อะไรต่างๆเนี่ยเครื่องนี้น่าจะถูกใจนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยก็มากับไซส์ สิบสี่ นิ้วนะครับ ที่เรียกได้ว่าให้ฟังก์ชันมาครบ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมนะครับ ยังคงมีมาให้ด้านบนตัวนี้มีไมโครโฟนทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวกล้องเว็บแคมตัวนี้ยังคงเป็นแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อยู่ยังไม่ใช่ Full HD นะครับ หน้าจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ sRGB หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับ ก็คือเอามาเล่นเกมได้แบบตอบโจทย์ทุกอย่างเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส ยังไม่ใช่ โอ แอล อี ดี นะครับ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับ แน่นอนพอมันเป็นขนาด สิบสี่ นิ้วเนี่ยลืมภาพไม่ได้เลยครับว่าคุณจะมีในส่วนของตัว numpad นะครับ ตัวนี้ไม่มี numpad แต่อย่างใดเป็นในส่วนของตัวอักษรปุ่มอย่างเดียวเลยนะครับ ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี เป็นปุ่มแบบแนว gaming นะครับที่มีไฟส่องสว่างขึ้นมาแล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับปุ่ม power นี่มีไฟติดดูสวยงามนะครับก็ให้โดดเด่นแยกออกจากกันเลยว่าตัวนี้คือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะ ตัวนี้คือปุ่ม power นะเอาไว้สำหรับการเปิดในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็มัลติมีเดียตรงนี้มีแบ่งเอาไว้ด้านบนหมดนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปิดไมโครโฟนเปิดไมค์แล้วก็เปิดในส่วนของตัวไฟคีย์บอร์ดตัวนี้เราสามารถปรับได้นะครับความสว่างหร อยากจะเซตเปิดปิดอันนี้สามารถเซตได้เลยผ่านตัวปุ่มตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัว MSI Center ตัวนี้ก็สามารถเปิดได้ เขามีตัวมัลติมีเดียทุกอย่างทุกฟังก์ชันใส่มาให้ครบนะครับ ด้านล่างตรงนี้มีพื้นที่มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือถ้าเราแบ่งส่วนตรงนี้ หนึ่งร้อย เนี่ย สามสิบ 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 นะครับ ตัวนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือกว้างมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัว Touchpad เนี่ยมันสามารถ touch ได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ คือโน้ตบุ๊กไซส์เล็กก็จริง แต่ว่าเป็น สิบสี่ นิ้วที่ผ่านการคิดหลาย ๆ อย่างแล้วนะครับทำให้เวลาใช้งานรู้สึกสะดวก เอาจริง ๆ ผมรู้สึกมัน balance มันดีมากนะ ถือมือเดียวใช้งานโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วเหมาะสำหรับการถือมือเดียวมาก ๆ โยนมือซ้าย โยนไปมือขวา มันทำงานได้แบบสะดวกจริงนะครับ ด้านล่างตรงนี้มีสติกเกอร์ Intel Core ไอ เซเว่น การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ เครื่องนี้ สี่ศูนย์หกศูนย์ ไม่ธรรมดา CPU ลืมบอก ไอ เจ็ด Gen สิบสาม ตัวนี้คือโคตรแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับ Cyborg 14 รหัสรุ่นของเขานะครับ A สิบสาม V ตัวนี้เนี่ยเขาให้ฟังก์ชันเหมือนกับโน้ตบุ๊กไซส์ สิบห้าจุดหก หรือว่า สิบเจ็ด นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ ดี ที เอส Hi-Res นะครับ MSI Center เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมรองรับในส่วนของตัว Matrix Display ตัวนี้ก็รองรับทั้งหมดนะครับ หรือว่าพวกแอป MSI แอปอะไรต่างๆเนี่ย อันเนี้ยใช้งานได้ แต่สิ่งหนึ่งที่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ผมถูกใจมากที่สุด มันอยู่ทางด้านหลังครับทำไมผมถึงถูกใจอ่ะด้านหลังมันมีอะไร มองเห็นไหมครับ มันคือช่องแลน เฮ้ย โน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้ว แต่มีรูเสียบสายแลนมาให้ เอาจริง ๆ เครื่องนี้เขาให้ตัว Wi-Fi ซิก อี มานะครับ แต่ถามว่า Wi-Fi อ่ะกับการเล่นเกม ต่อให้คุณใช้ Wi-Fi ซิก Wi-Fi เซเว่น Wi-Fi แปด Wi-Fi เก้า Wi-Fi สิบ สุดท้ายก็ยังสู้ความเสถียรของสายแลนไม่ได้อยู่ดีนะครับ มีสายย่อมดีกว่าไร้สายนะครับ เขาก็เลยให้ตัวมีสายมานะครับ ให้ช่องตัว อาร์ เจ สี่สิบห้า มาเพื่อที่จะใช้งานเล่นเกมได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ด้านขวามือตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัว ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว ยู เอส บี Type C พร้อมทั้งในส่วนของตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็แจ็คสำหรับเอาไว้เสียบตัว ดี ซี Adapter Charge นะครับ ตัวนี้ Adapter Charge ไม่ใหญ่ไซส์เล็กๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ตัวของเขาเนี่ยก็แค่ประมาณเท่านี้เองนะครับ นี่ตัวเล็กเท่าฝ่ามือนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ พกพาได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ แน่นอนพอคุณเห็นว่ามัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ย หลายคนน่าจะเริ่มเดาได้แล้วว่าการ์ดจอของทาง NVIDIA ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัววัตต์สูงนะครับ แต่ว่าพอมันใส่กับเครื่องที่มันเป็นไซส์ สิบสี่ นิ้วเนี่ย อันนี้ผมเข้าใจได้เลยนะ เพราะว่าเฮ้ย เครื่องมันเล็กนิดเดียว ช่องระบายความร้อนมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย เขาต้องใส่ตัว ที ดี พี ไม่ได้สูงมาอยู่แล้ว แต่ความแรงเครื่องนี้เกินฝันครับ ผมบอกได้เลยว่าแรงมาก ด้านข้างตรงนี้ครับ มีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับ มีตัว ยู เอส บี Type A แล้วก็มีตัวแจ็ค สามจุดห้า มิล เอาไว้เสียบตัวหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ก็มีมาให้ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับ พอร์ตมีครบ รูระบายความร้อนเนี่ย ถ้าเราลองดูดีๆ จะอยู่ทางด้านซ้าย และจะอยู่ทางด้านหลัง เนื่องจากว่าพัดลมการระบายความร้อนเครื่องนี้มีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ไอ เจ็ด การ์ด สี่ศูนย์หกศูนย์ มันจะไหวจริงเหรอพี่ เฮ้ย เครื่องมันสเปคดูแรงมากนะ แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าเครื่องนี้ผมแอบ test แล้ว ความร้อนของเขาเนี่ยเลข แปดสิบ แทบไม่มีให้เห็นนะครับ ส่วนมากจะอยู่แค่ประมาณ หกสิบ กว่าถึง เจ็ดสิบ แค่นี้เลยนะครับ ถือว่าระบบระบายความร้อนทาง MSI เนี่ยเขาใส่มาให้ค่อนข้างดีมากนะครับ เราจะมองเห็นชุดทองแดง อ่า อันนี้มันจะทำเป็นสีทองแดง เป็นสีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สีทองแดงที่ตัวพลาสติกนิดๆ แต่มองส่องเข้าไปเราก็จะเห็นท่อ heat pipe อยู่ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนพัดลมจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีเส้น heat pipe ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงกันนะครับ เปิดออกมาปั๊บ เราจะเห็นเลยนะครับ ด้านขวามือตรงนี้เนี่ยเขาจะมี heat pipe ทั้งหมด สอง เส้นด้วยกัน พาดไปเรื่อยๆ ไปจนถึงอีกหนึ่งฝั่งนะครับ ซึ่งอีกหนึ่งฝั่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกหนึ่งเส้นนะครับ รวมเป็นทั้งหมดมี สาม เส้นด้วยกัน ซึ่งตัวชิปต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ heatsink จะอยู่ทางด้านขวามือ แล้วมันก็ผ่านอ้อมด้านล่างในส่วนของตัวช่องแลนมานะครับ ตัวแรมเนี่ยใส่มาให้สามารถแกะอัปเกรดได้เป็นแรม สิบหก กิกนะครับแปดคูณสอง อันนี้ผมขอแบบขัดใจนิดนึงใส่ สิบหก แถวเดียวมาได้ไหมเผื่ออนาคตอัปเกรดอะไรอย่างนี้ แต่ก็ถือว่าวิ่งเป็นแบบ Dual Channel นะครับ สามารถอัพได้สูงสุดที่ หกสิบสี่ กิกนะครับ ก็คือซื้อ สามสิบสอง กับ สามสิบสอง มาใส่ใช้งานคู่กันได้เลย และในส่วนของตัว เอ็ม ดอท ทู นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ หนึ่ง ช่องด้วยกัน ซึ่ง เอ็ม ดอท ทู ที่เขาติดตั้งมาให้เนี่ยเป็นขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับ ถือว่าเป็นความจุที่เหลือกินเหลือใช้และเป็น SSD ที่ค่อนข้างแรงมาก ตัวการ์ด Wi-Fi อยู่ทางด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็ลำโพงจะเห็นว่าอยู่ทางด้านล่างซ้าย แล้วก็ด้านล่างขวามองเห็นทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยกินพื้นที่ไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็แหมถือว่าการจัดการการวางอะไรต่างๆของเจ้าตัว msi Cyborg ตัวนี้เนี่ยทำออกมาดีจริงนะ น้ำหนัก หนึ่งจุดหก กิโล สิบสี่ นิ้ว ไอ เจ็ด Gen สิบสาม การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้เนี่ยพอเขาใส่ตัวที่มันเป็นรหัส สี่สิบ ซีรีส์เข้ามา มันได้ในส่วนของตัว ดี แอล เอส เอส ครับ ซึ่งตอนนี้ ดี แอล เอส เอส อ่ะเขาอัปเกรดไปถึง สามจุดห้า กันแล้วดังนั้น โอ้โห เครื่องนี้พอเปิด ดี แอล เอส เอส Frame Gen นะ แรงเล่นเกมพุ่งขี้แตกครับ ผมบอกเลยว่าเหลือกินเหลือใช้แรงขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาดูสเปคก่อนที่จะไป test เครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ เจ็ด หนึ่งสามหกสองศูนย์ เอช นะครับ ยังไม่ใช่ตัว Intel Core Ultra นะ แต่ก็บอกตรงๆว่าแรงเหลือกินเหลือใช้ครับ หก P Core สี่ E Core สิบหก Thread ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยรองรับ PCIe ห้าจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ RAM ตามที่แกะเครื่องไปเลยนะครับ ก็คือเป็น DDR ห้า สิบหก กิกนะครับ ตัวนี้จะเป็น bus ห้าพันหกร้อย ใส่มา สอง แถวก็คือเป็น RAM แบบแปดคูณสองนะครับ นี่ก็จะเป็น เอส เค Hynix นะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ยเป็น RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ แต่อันนี้แอบเฉลยนิดนึงนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอก Max ที จี พี ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์เท่านั้น เนื่องจากว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ สิบสี่ นิ้วอ่ะ ก็เรื่องปกตินะครับที่เขาจะไม่สามารถใส่วัตต์สูงได้ เพราะจะมีปัญหาเรื่องความร้อน แต่ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่ามันก็แรงใช้ได้เลยนะ เล่นเกมระดับ Triple A เปิดสุดได้ทุกเกม อันนี้แอบลองมาแล้ว ในส่วนของตัว CPU ครับ Single Thread เนี่ยได้ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ Multi Thread เนี่ยอยู่ที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง ด้วยกันก็ถือว่าแรงคักๆนะครับ การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ลืมบอก RAM แปด กิกนะครับ แล้วก็ GPU Clock เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยสี่สิบ Memory สองพัน อันนี้ Driver ห้าห้าห้าจุดแปดห้า ก็คือรุ่นล่าสุดแล้ว ต่อมาในส่วนของตัว SSD ครับ เครื่องนี้ให้ SSD มาค่อนข้างจุใจ หนึ่ง เท ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับ แค่นี้ก็ใช้พอ Read เนี่ย สามพันหกร้อยเจ็ดสิบหก Write อยู่ที่ สามพัน นะครับ แล้วก็ Random โฟร์ เค แอบโคตรแรง ใช้คำพูดว่าโคตรแรงเลย เพราะว่าเคยบอกไปแล้ว หกสิบ ถือว่าแรง เจ็ดสิบ ถือว่าแรงมาก แปดสิบ บวกนี่โคตรแรงเลย นี่คือจะ เก้าสิบ แล้วนะ แปดสิบแปดจุดหกหก กับ Random โฟร์ เค เป็น SSD ที่ให้มาแบบทรงคุณค่ามากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เดี๋ยวเราไปลองดู performance โดยรวมกันอย่างเช่น Cinebench สองพันยี่สิบสี่ นะครับ GPU เนี่ยได้ที่ แปดพันสามร้อยยี่สิบแปด Multi Core เนี่ย หกร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ Single Core อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ในส่วนของตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ Multi Core หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบหก Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ครับ แล้วก็ในส่วนของการทดสอบอย่างเช่นกราฟิกนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมทดสอบตัวใหม่ล่าสุดของ ทรี ดี Mark ที่เพิ่งปล่อยมานะครับ ก็จริงๆตัวรุ่นปกติอะมันจะเอาไว้ใช้กับ High End พี ซี Desktop นะครับ ก็ได้คะแนนแค่ หนึ่งพันหกร้อยห้า แต้ม ก็คือกราฟิก test สิบหก เฟรมเท่านั้น จริงๆ ถ้าสมมุติอยากจะลอง test เนี่ย ผมแนะนำให้ test ตัว Lite นะครับ แต่ว่าผมจะสร้างเป็นมาตรฐานช่องนะครับ ก็คือจะ test แต่ตัว Steel Nomad ตัวนี้นะครับ ที่ไม่ใช่เวอร์ชัน Lite นะครับ ก็เวอร์ชันเต็มไปเลย แล้วก็ในส่วนของตัวโปรแกรม test ตัวอื่นครับ อย่างเช่น Fire Strike นะครับ ก็ได้คะแนนที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้า แต้มด้วยกัน Port Royal อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสาม แต้ม Speedway เนี่ยได้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ แต้ม และจบท้ายด้วย Time Spy นะครับที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก แต้มด้วยกันก็ถือว่าแรงใช้ได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของโปรแกรมทำงานอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือเจ้า V-Ray นะครับ ตัวนี้เนี่ยได้คะแนนที่ แปดพันหกร้อยสามสิบห้า แต้ม ก็เรียกได้ว่ามันสามารถเอาไปเล่นเกมทำงานต่างๆ ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าดูคะแนนยืนยันอย่างเจ้าตัว พี ซี Mark สิบ แล้วกันนะครับ ได้คะแนนที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด แต้มก็โน้ตบุ๊กไซส์ สิบสี่ นิ้วคะแนนทะลุ หกพัน แต้มอ่ะ เกิน เจ็ดพัน ขึ้นมาได้นี่ถือว่าแจ่มมากเป็นโน้ตบุ๊กเล็กแต่แรงนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการเล่นเกมดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างไป มาเราจะมาลอง test กันดูนะครับ กับเกม Call of Duty Modern Warfare ภาคล่าสุดกันนะครับ อันนี้แอบตกใจเหมือนกันนะ ไม่เคย test โน้ตบุ๊กจอจิ๋วๆ กับการเล่นเกม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็คือเป็น Full HD Plus ตามสเปคหน้าจอเลยไม่ใช่ Full HD ธรรมดานะครับ ปรับสุด Extreme ดี แอล เอส เอส มีนะครับ เป็นแบบ Quality เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว ดี แอล เอส เอส Frame Gen เนี่ย อันนี้ก็เปิด on ไว้เรียบร้อย ลอง test กันดูครับว่าเจ้า สี่ศูนย์หกศูนย์ ในเครื่องตัวนี้เนี่ย มันจะไปไหวหรือเปล่าไป เปิดมาครับร้อยกว่าเฟรม เฮ้ย <laughs> เอาจริงๆ ผมมองมองออกเลยนะครับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แม่งสำหรับเกมเมอร์สายพกพาของแท้จอ สิบสี่ นิ้ว เอาไปเล่นนอกสถานที่แล้วก็คือปรับสุดความร้อนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ หกสิบ กว่า ดูดิ การ์ดจอ หกสิบสี่ CPU หกสิบสี่ frame rate ร้อย เฟรมนะครับ แล้วก็เล่นได้แบบสบายๆ สีจอนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ไม่ผิดหวังเลยอุ้ยจบว่ะ เสียงลำโพงอันนี้ถือว่าดีนะฮะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินแต่ว่าเสียงดีแล้วก็เวลาเล่นเกมอย่างเงี้ยสมมติเราอยากจะเปิดตัวเป้า crosshair เราก็สามารถกดแบบ quick เปิดอย่างนี้ได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกตอนคีย์บอร์ดอะว่ามันมีในส่วนของตัว quick crosshair ได้แล้วก็สามารถปรับพัดลมนะครับผ่านแบบ real time อย่างนี้ได้เลยอันนี้ผมกด boost ให้พัดลมมันแรงขึ้นอุณหภูมิเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆลดลงนะครับอันนั้นก็ไป หกสิบสี่ หกสิบแปด ความเร็วนี่ก็มากันแบบสุดๆอ่ะเอาเป็นว่าคุณสามารถเล่นเกมระดับ Triple A ได้แบบสบายๆเลยแล้วดู frame rate average เฉลี่ยครับเอาโดนบัง หนึ่งร้อย เฟรมนี่ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งร้อย เฟรมกับ Call of Duty ภาคล่าสุด โอ้โห ผมว่าจบจริงสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ gaming พกพา สิบสี่ นิ้ว ลองดูกับ Forza Horizon ไฟว์ กันนะครับ ปรับเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย เหมือนเดิมเลย แล้วรอบนี้นะครับ ดี แอล เอส เอส Quality พร้อมกับตัว Frame Gen ที่สามารถเปิด Reflex Low Latency บวก Boost ได้นะครับ ในส่วนของตัวกราฟิกครับ ปรับเป็นแบบ Extreme ลองไป test กันดูดีกว่าว่าเกมนี้จะโหดกันขนาดไหน นี่ครับ มาถึงก็ แปดสิบ กว่าเฟรม แต่สิ่งที่ผมอยากใช้ดูนะครับ เรื่องของจำนวนวัตต์ สอง อันบวกกัน สี่สิบหก บวก สามสิบ เมื่อกี้ก็ สี่สิบหก ห้าสิบหก หกสิบหก เจ็ดสิบหก แปดสิบ วัตต์ total board อะผมว่ามีแน่นอน เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วัตต์นะครับ อันนี้ที่ผมลองบวกแบบสดๆ เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว จี พี ยู ครับ ตัวนี้ หกสิบ องศา run ได้แบบ สองพัน นะครับ สอง กิก ตัว ซี พี ยู นี้ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ กิกด้วยกันนะครับ เนี่ย ดูดิ สี่สิบ บวก สามสิบ ก็ เจ็ดสิบ กว่าวัตต์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วัตต์ อันนี้สามารถดึง total board ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว frame rate แปดสิบ กว่าเฟรมสำหรับเกมระดับ Triple A เปิดสุดแบบ Full เอช ดี Plus ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ดังนั้น ใครที่แบบว่ากังวล เฮ้ย พี่โน้ตบุ๊กเครื่องมันเล็กมากอะความร้อนจะร้อนหรือเปล่า ไม่ร้อนนะครับ ในเรื่องของอัตราการกินไฟเครื่องนี้เหมือน Optimize มาเพื่อให้มันยืดอายุแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องเน้นการพกพาก็เอาจริงๆ ผมว่าสมบูรณ์แบบเลยสำหรับโน้ตบุ๊กไซส์ สิบสี่ นิ้วแน่นอนใครที่แบบว่าอยากจะได้แรงกว่านี้ อยากได้ประสิทธิภาพสูงกว่านี้ ไปซื้อ สิบห้าจุดหก นิ้ว หรือไปซื้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สิบสี่ นิ้ว เน้นพกพาแบบสเปคโคตรแรง ผมบอกเลยตอบโจทย์มากสำหรับใครชอบพกกระเป๋าเล็กๆ เดี๋ยวเราไปลองดูสรุปเฟรมกันดีกว่าว่าเครื่องนี้เนี่ยจบกันที่เท่าไหร่ป่ะนะครับ total frame rate นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบหก frame rate ด้วยกันก็เหลือกินเหลือใช้ครับสำหรับเล่นเกมระดับ Triple A แต่ต้องบอกเลยอุณหภูมินี่คุมอยู่จริงๆ หกสิบ กว่าๆ เจ็ดสิบ ผมแอบเห็น แปดสิบ นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับจำเลย อีกเกมหนึ่งลองดูกับ Hell Drive ทู กำลังมาแรงนะครับ อันนี้เราปรับกันแบบเหมือนเดิมเลย Full Screen Full เอช ดี Render Scale เนี่ยก็ Ultra Quality ไปนะครับ แล้วก็เราจะปรับเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ ในส่วนของ Graphic Preset ปรับสุดไปครับ ต่อให้เป็น สี่พันหกสิบ แบบ สี่สิบห้า วัตต์ เราก็จะเล่นสุดครับ เป็นไงโธ่ คือถ้าลองสังเกตดูนะ การ์ดจออ่ะมันจะ peak สุดวัตต์ได้ตลอดเลย สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าในส่วนของ ซี พี ยู อ่ะจะโดนกดลงมานะครับ เหลือประมาณ สิบหก วัตต์ ก็ สี่สิบห้า บวก สิบเจ็ด วัตต์ สิบหก สี่สิบห้า บวก สิบห้า ก็เท่าไหร่ ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ก็ เจ็ดสิบห้า ประมาณนี้แหละ total board อย่างที่ผมบอกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วัตต์ แล้วแต่ว่ามันจะจัดการได้ขนาดไหน แต่ในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ย ห้ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบห้า องศากับการเล่นเกมระดับ Triple A ผมว่าเหลือจริงนะ โอ้ยแล้วแม่งเล่น smooth ด้วยไง ประเด็นคือไม่ใช่ว่าเล่นได้นะ มันใช้คำว่าเล่นลื่นเลยด้วยซ้ำนะครับ ถามว่า ห้าสิบเอ็ด เฟรมมันอาจจะไม่ลื่นสำหรับบางคน โอ้โห ผมเล่นไม่ถึง หกสิบ เฟรมตาเสีย ปรับลดครับ ง่ายๆเลยคุณปรับลดลงแค่นิดเดียวพอนะครับ อ่ากราฟิก preset คุณปรับลงเป็นแบบ high แค่นี้ frame rate ยังไงก็ถึง หกสิบ อยู่แล้วนะครับลองดู นี่ ห้าสิบเก้า เฟรม อ่ะ ห้าสิบเก้า เฟรมครับ หกสิบสอง หกสิบสาม บอกแล้วว่ามันก็จะได้แบบ หกสิบ frame rate ถ้าสมมุติคุณต้องการเล่นแบบสบายๆนะครับ ไปครับ หกสิบแปด หกสิบเจ็ด เฟรมครับ ถือว่าโอเคเลย Hell Drive Hell Drive อ่าเสียดายตอนฉากนี้ไม่มีมอนออกมาให้เราปะทะกันสักเล็กสักนิดตุ๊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 ดแต่ถามว่ามันมีอาการหน่วงๆนิดๆไหม อันเนี้ยมันจะมีแบบช่วงที่โหลดฉากใหม่นิดนึงนะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณเล่นเกมเดิมไปสักประมาณ สามถึงห้า นาทีเนี่ยอาการเหล่านี้เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของตัวแรมเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมันแรม สิบหก กิกนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะเล่นเกมจริงจังอาจจะต้องแกะแรมออก หนึ่ง แถว ใส่แรม สิบหก กิกเข้าไปอีก หนึ่ง แถวให้มันกลายเป็น ยี่สิบสี่ กิกหรือจะซื้อ สามสิบสอง กิกมาใส่ หนึ่ง แถว ให้มันกลายเป็น สี่สิบแปด กิกเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมมองว่า สิบหก กิกมันแอบอึดอัดไปนิดนึง แต่ก็ยังคงเล่นใช้งานได้ ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว Cyborg 14 หน้าจอ สิบสี่ นิ้วเล็กๆมินิมอลนะครับ บอกได้เลยว่า โอ้โห น่ารักมาก เป็นไง เชื่อผมหรือยังครับ MSI Cyborg 14 ตัวนี้เนี่ย ไม่ทำให้คุณผิดหวังจริงๆนะครับ หลายคนอาจจะแบบโหพี่ ผมจำได้ผมเคยเห็นตัวสเปคประมาณนี้มันแรงกว่านี้เยอะ อย่าลืมนะครับ ที่คุณเห็นน่ะ สิบห้า นิ้วหรือเปล่า สิบเจ็ด นิ้วหรือเปล่า ขนาดที่มันใหญ่เนี่ยมันใส่อุปกรณ์ได้เยอะ น้ำหนักเท่าไหร่ สอง กิโลบวกๆทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ย หนึ่งจุดหก กิโล มันอาจจะดูหนานะ ประมาณเกือบ สอง เซน แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันเบาจริงๆ หนึ่งจุดหก กิโลเนี่ยผมโยนไปแบบโยนสบายอ่ะ คือจับได้ค่อนข้างสะดวกมาก มันเบาจริงนะสำหรับโน้ตบุ๊กไซส์ หนึ่งจุดหก กิโลที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming สเปคสูงขนาดนี้ แต่ราคาของเขาเนี่ยมันไม่สูงนะครับ จริงๆ เปิดตัวมาเนี่ยเขาเปิดมาที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ MSI เขาบอกว่าเขาปรับราคาเลยครับ เขาต้องการแบบให้คนเข้าถึงได้ง่าย เครื่องนี้นะครับ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และถ้าสมมุติคุณบอกว่ามันแพงไปอีกนะครับ มันยังมีอีกหนึ่งเวอร์ชันครับ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัว SSD จาก หนึ่ง เทเนี่ยเขาจะเหลือ ห้าร้อยสิบสอง อันเนี้ยลองชั่งใจดู ถ้าสมมุติคุณบอกว่า เฮ้ย SSD หนึ่ง เทมันไม่พอใช้ เราจะต้องไปเพิ่มให้มันกลายเป็น สอง เทอยู่แล้วนะครับ คุณก็อาจจะซื้อเครื่อง ห้าหนึ่งสอง มาแล้วเอาตังส่วนต่าง หนึ่งพัน บาท เก็บไว้ซื้อ SSD สอง เทหรือ สี่ เทใส่เข้าไปก็ได้ แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่า หนึ่ง เทเนี่ยมันใช้งานเพียงพอ คุณก็ซื้อตัว หนึ่ง เทไปเลยนะครับ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันเนี้ยจบเลยนะครับ หน้าจอ sRGB ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปทำงานก็ได้ เล่นเกมก็ได้ แต่งภาพก็ได้ พกพาก็ดี ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะ ก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกัน แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าผมจะมีอะไรเจ๋งๆอีกมารีวิวเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันไปแล้วครับผม สวัสดีครับ